psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์
L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter les repas, je suis habitué. Un voleur solitaire et triste à nourrir. Un jeu si amer, je ne peux réussir, car rien n'est.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ เป็นความพิเศษในทุกๆวันอังคารค่ะ ที่นิกจะพาคุณผู้ชมออกมาข้างนอกนะคะ และตอนนี้ค่ะนิกพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ในสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ของชาวล้านนาเลยทีเดียวค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่เห็นซุ้มข้างหลังนี้ค่ะ วัดช้างค้ำนะคะ แต่ทั่วอาณาบริเวณนี้เขาเรียกว่าเวียงกุมกามค่ะ แต่ความพิเศษของสถานที่แห่งนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ นิกว่าไปพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษ เพื่อที่จะเรียนรู้รวมถึงพูดคุยในมุมมองของการทำธุรกิจจานดาวเทียม ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ในตัวเมืองเชียงใหม่ ที่เขาบอกว่าโอ้โห มีร้านขายจานดาวเทียมเยอะมาก และตอนนี้เองแต่ละร้านก็งัดกลยุทธ์ในการที่จะขาย และก็ดึงดูดลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะคะ จะเป็นอย่างไรนิกว่าไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่นิกพาคุณผู้ชมเที่ยวชมบางส่วนนะคะ ของเวียงกุมกามแห่งนี้แล้ว เราพร้อมที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนช่างคนพิเศษค่ะ เพื่อถ่ายทอดมุมมองดีๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจของร้านนครพิงค์แซดค่ะเฮียตีและก็เจ๊ปิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ้ะ
วันนี้เรามาอยู่ในสถานที่ที่ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ
จะต้องให้คนในพื้นที่นะคะ อาจจะไม่ใช่ในพื้นที่โดยตรง
<laughs>
เพราะว่าเฮียตีคือเป็นคนกรุงเทพ แต่มาพบรักกับเจ๊ปิที่นี่นะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่อยากให้เล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะสำหรับที่แห่งนี้เวียงกุมกาม
ก็เมืองนี้มันมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือ จากที่ร้านเราเปิดอยู่นะ
ค่ะ
มันที่ถูกน้ำท่วมแล้วบริเวณรอบๆร้านเนี่ย
ค่ะ
ถูกท่วม หินถูกกัดเซาะไปหมดแล้วเหลือแต่ร้านเรา
อืม ค่ะ
อยู่ตรงกลาง
อ๋อ
ได้เนี่ยมันทำให้เรา เลื่อมใสของเมืองเนี่ยว่ามันต้องมีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วก็ในบริเวณที่ตั้งของร้านเนี่ยเป็นบริเวณที่
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีผู้คนผ่าน
ค่ะ
แต่มันขายได้ก็โดยจะต้องมีอะไรพิเศษอะที
นี
กลมกลา
่
่ความศักดิ์สิทธิ์มัน
ง
ค่ะ
มาช่วยเหลืออะไรเนี่ยนะ
ตรงนี้อาจจะเป็นความเชื่อของเราด้วยความศรัทธาของเราด้วยแต่แน่นอนแหละว่าในเรื่องของประวัติศาสตร์ณสถานที่แห่งนี้เวียงกุมกามเนี่ยก็คือจะมีประวัติมาอย่างยาวนานที่ตีบอก700กว่าปีเลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
นะคะและเห็นบอกว่าบริเวณของเมืองเนี่ยไม่ใช่แค่นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นแค่หย่อม
เป็นหย่อม
ยอมยอม
หนึ่งบางส่วนแต่พื้นที่กินบริเวณกว้างมากเลยทีเดียว
ครับ ครับ
และตอนนี้เขากำลังจะเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างสมบูรณ์แบบนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่ก็ให้แวะมานะคะเพื่อที่จะมาศึกษาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเมืองเชียงใหม่ในสมัยก่อนนะคะในชื่อของเวียงกุมกามแต่วันนี้ค่ะเรานอกจากที่เราจะมาพูดคุยถึงสถานที่ที่พิเศษพิเศษนะคะเมื่อกี้เฮียตีบอกว่าพื้นที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองใต้บาดาลมาก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็เฮียตีเองเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของเกือบจะเป็นร้านใต้บาดาลเหมือนกัน
ถูกต้องฮะ
ที่บอกว่าร้านเกือบน้ำท่วมเหรอคะ
ท่วมแล้วถึง
ฮะ
ท่วมแล้วท่วมท่วมเลยจ้ะท่วมเลย
ท่วมแล้ว
คือท่วมเลย
ท่วมเลยท่วมเลย
ท่วมเลย
คือทั่วบริเวณนั้นราบหมดเลยเหรอคะ
ราบหมดเลยถึงไอ้โกมอนเฮาอะจ้ะ
อ๋อ
ราบหมดเลย
แล้วของเราแล้วเราอยู่ยังไงอะคะเจ๊ปีคะ
ก็คือ วันนั้นอะไรนะ เอาทรายไง
อืม
ที่แรกคือไม่รู้
อ๋อกระสอบทรายมากั้นอืม
ประมาณ 9 โมง 9 โมงอ่ะพอดีมันมีเด็กบอกว่าเจ๊น้ำท่วมนะอะไรอ่ะฝนก็ไม่ตก
ค่ะ อ๋ออ๋อ
ไอ้ไหนมาท่วม
ค่ะ
ไม่จริงกินข้าวอยู่
เหรอยังใจเย็นสบายสบาย
<laughs> ใจเย็นอยู่โหสบายมากเลย
อืม
ประมาณ9 โมงครึ่งมั้งพอดีก็ผ่านจากสะพานไงมีสะพานได้มาเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะใช่
ลงมาปุ๊บเรียบร้อยเลย
โอ้โห
เป็นเหมือนทะเลเลยไง
เหรอ
สะดุ้งเลย
อ้าวแล้วปกติคือแถวนั้นก่อนหน้าเนี้ย
คือมันฝนไม่ตก
คือฝนก็ไม่ตก
ฝนไม่ตก
แล้วก่อนปีก่อนก่อนหน้าเนี้ยมีน้ำท่วมไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยไงเพิ่งมาเจอ
โอ้โห
เป็นปีที่โอ้โห
ถือได้ว่าในช่วงนั้นเองเนี่ยเป็นวิกฤตในชีวิตในร้านเราไหมคะ
โดนหนัก วิกฤตเลยอ่า
ส่วนหนึ่งเลย
ส่วนหนึ่งเลยจ้ะส่วนหนึ่งเลย
อืมแล้วน้ำท่วมนี้โทษนะคะปีไหนปีที่เท่าไหร่
น้ำท่วมใหญ่ของกรุงประเทศนะ
อันนี้
ประเทศแล้วตอน
ที่
เหรอ
นั้นเลยค่ะที่จาก
ผ่านมาเนี่ย
เหรอที่ผ่าน
เชียงใหม่
ประมาณ 2
มา
ลงไปตอนนั้นเลย2
ปีมาแล้ว
ปี ที่ท่วมกรุงเทพนั่นแหละตรงเนี้ยคือจากเชียงใหม่ไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ลงไปจ้ะ
แล้วตอนนั้นที่เราบอกว่าโอ้เรายังสบายใจอยู่เลยเพราะว่าฝนก็ไม่ตกแล้วไม่มีข่าวน้ำท่วม
ก็ฝนไม่ตกที่ไหนมาท่วม
แล้วพวกสินค้าหรืออะไรเรายังเก็บทันไหม
คือยังหัวเราะกันอยู่ไง ก็คือวันนั้นคือว่าเอ๊ะ เอาจริงไหมเอาจริงไหมไงคือพูดกันจริงเอ๊ะมันจะขึ้นไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ก็รอโอ้โหนนตอนเย็นนั่นก็คือมันคงไม่ไหวเลยไงมันปิ่ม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 ขึ้นเลยไง
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูอาการก่อน
ค่ะ
ก็คือโขนไงตอนนั้นโขนสายละ
อื
ต้องช่วยกันละ
มโอเค
ก็ได้ช่างมาช่วยขน
ได้ช่างมาช่วยโขน
ค่ะ นี
ช่างมาช่วยขน2 ค่น
เพราะว่าช่วงเช้ายังไม่เท่าไหร่แต่ช่วงบ่ายนี่มันเอาแล้วไงมันสุดแล้วไง
ค่ะ อื
กัดเซาะทีละน้อยละน้อยละน้อยแล้วไงแล้วมันขึ้นปิ่มมาละคงไม่ไหวโขนเลย
ม ค่ะ โห เออเออ
ตี 2วันนั้นอ่ะเกิดตี 2เลยถือว่าเสียหายมากจ้ะ
ค่ะแต่เราก็ผ่านมาได้สำหรับวิกฤตตรงนั้นนะคะ
ผ่านวิกฤตมาได้จ้ะ ผ่านวิกฤตมาได้
ถือได้ว่าเป็นช่วงหนึ่งที่เราอาจจะแบบ
ในช่วงนึง
จิตใจสั่นคลอนเหมือนกันนะคะ
ครับ
<laughs> แต่วันนี้โอเคเขาก็ได้ขยายต้องบอกว่าอย่างนั้นคือร้านเดิมของเราที่ทำมา 5-6 ปีแล้วสำหรับณจุดตรงนั้นแล้วก็อาจจะมาเจอ
ครับ
ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมนี้เราก็ผ่านมาได้นะคะแต่ณตอนนี้นี่สิเริ่มไปขยายสาขาใหม่และเห็นบอกว่าใหญ่กว่าเดิมด้วยค่ะเฮียตีอยู่ตรงไหนยังไงและแนวคิดในการขยายร้านนี่มันมายังไงคะ
ครับ อ๋อสถานที่ตั้งก็อยู่ตรงถนน
ถนนใหญ่นะไม่ใช่ถนนใหญ่
เชียงใหม่ฮอด นะ
ค่ะ
อยู่ระหว่างบิ๊กซี กับโลตัสหางดง
อืมโอ้จำง่าย
อยู่ใกล้ๆกับทาง ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่
ค่ะ
อยู่ฝั่งเดียวกันกับโลตัสบิ๊กซี
ค่ะ ค่ะ
ครับก็มองดูว่าถนนตรงนั้นเป็นถนนที่ ยาวทอดไปจนถึงแม่ฮ่องสอนได้
สอนได้
อืม
เป็นถนนสายสำคัญของทาง จังหวัด เชียงใหม่
ค่ะ
ตอนใต้
อืม
เชียงใหม่จะมีแบ่งเป็นตอนเหนือกับตอนใต้อันนี้จะเป็นเส้นหลักของ
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ตอนใต้เส้นหนึ่ง
ค่ะ
ก็มองดูว่าน่าจะ ขายดีอย่างเงี้ย
อืมน่าจะขยายกลุ่มลูกค้าของเราได้
จ้ะ
เพราะจริงๆณร้านเดิมที่เราอยู่แน่นอนแหละว่าเราก็จะมีฐานลูกค้าเพราะเราก็ทำมานานถูกไหมคะแต่การขยายร้านเนี่ยก็เป็นการขยายฐานลูกค้านะคะเพิ่มในเรื่องของรายได้รายรับเป็นเรื่องธรรมดาของการขยายธุรกิจถูกไหม
ครับ ครับ ครับ
แต่ทีนี้ในการที่เราจะทำร้านใหญ่โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่ค่ะเฮียตีค่ะนี่ได้ข่าวมาว่าโอ้โหร้านใหญ่มีอยู่เยอะมากการแข่งขันสูงมากเนี่ยค่ะและเราเองเนี่ยต้องบอกว่าณตอนนี้มี2สาขาและร้านใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะบอกว่าธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วกลยุทธ์ที่เราใช้ในการที่เราจะไปแข่งขันนะคะหรือว่าทำธุรกิจให้เราเติบโตเนี่ยคืออะไร
กลยุทธ์ของเราก็คือ ขายความพอใจให้กับลูกค้า
ค่ะ
คำว่าพอใจเนี่ยก็คือพอใจตั้งแต่เรื่องของราคา พอใจตั้งแต่การให้ข้อมูลของสินค้า
ค่ะ
หรือพอใจในเรื่องของการบริการอัธยาศัย
อืม
หรือว่าความพอใจในเรื่องการ เคลมดูแลสินค้า
ค่ะ
ภายหลังให้รู้สึกว่าเขา
อืม
ซื้อสินค้าของเราแล้วคุ้ม
ค่ะ
มากกว่าก็คือเป็นลักษณะว่าเราให้ก่อน
อื
ให้ก่อน
ม
แล้วก็จะมาเอง
เขาตามมาเอง
ที่อย่างที่บอกว่าเราให้เขาก่อนก็คือให้คำแนะนำสินค้า
ค่ะ
ว่าวิธีการใช้สินค้าแต่ละตัวอย่างนี้เป็นยังไง
อืม
สอง ให้ราคาเขา
ค่ะ
ราคาที่ไม่กำไรมากเกินสมควรเพราะว่าเรามองว่าแบ่งกัน
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าเอาฝ่ายเดียว
ค่ะ
เพราะว่าเขาซื้อต่อจากเราไปก็คือช่างเนี่ยช่างจะซื้อต่อจากเราไปเขาก็ต้องไปทำกำไร
ใช
ถ้าเรากำไรขึ้นมาก่อน
่
เก็บกำไรคนเดียวขึ้นมาหมดเขาก็จะเหลือส่วนต่างไปน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องมองเขาว่าเขาซื้อไปเขาก็ต้องไปทำกำไรเราต้องมีแบ่งให้เขา
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ สามในเรื่องของการบริการ
ค่ะ
ถ้าเรา อัธยาศัยดีเขามาซื้อของเราซื้อเยอะซื้อแล้วจอดรถไกลเรายกไป ที่รถเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
นะแล้วก็ตัวสุดท้ายเวลาเขาซื้อไปแล้วมีปัญหาเสียเราก็ต้องรีบเคลมหรืออะไรเงี้ยให้เขา
ค่ะ อื ม
อันนี้ก็คือการให้เขาก่อน แล้วเมื่อให้เขาสิ่งที่เราจะได้ตอบกลับมาก็คือ
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาจะมาเป็นลูกค้าประจำของเราแต่เพียงคนเดียว
ค่ะ
เขาจะไปบอกต่อกันไป ว่า
อืม
ให้มาซื้อที่ร้านนี้
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้เราก็จะได้มากกว่า ตอนแรกเราให้เขาไปหนึ่งแต่เขาจะจูงมาอีกเป็น10
อืม อ๋อ
อ๋อ
นี่เข้าใจว่าเฮียตีเนี่ยหรือว่าเจ๊ปิกเนี่ยนะคะคือสองคนนี้จะเป็นคนที่ไม่หยุดในการที่จะคิด แล้วก็ทำตลาดมีกลยุทธ์มาตลอดเวลาเลยนะคะอ้าวโอเคที่เห็นชัดเจนก็คือการขยายร้านเปิดร้านมันใหญ่โตขึ้นเพื่อที่จะรองรับคุณลูกค้าแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้เรามีลูกค้าในมือเยอะมาก
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณเพื่อนช่าง
ค่ะ
รวมถึงคุณผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมในแต่ละบ้าน
ไม่ใช่ ค่ะ
นะคะทีนี้ในการที่เราจะจัดงานหรือว่าจัดโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยเห็นบอกว่าโอ้โหร้านนี้เนี่ย
จ้ะ โปรโมชั่นเยอะ
ตลอดเวลาเลยทีเดียวโปรโมชั่นเยอะมาก
ก็คือส่วนหนึ่งเนาะพี่แต่ก่อนที่ทำ
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
บริษัทสหไง มันมีโปรโมชั่นไง
อืม ค่ะ
ทุกเดือน มันจะมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อ
เดือนนี้เป็นตู้เย็นนะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์นะ
อือฮึ
อย่างเงี้ยมันจะมีทุกเดือนไง
ค่ะ
ตัดเป็นสมมติว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ทำแบบ สีนี้ถูกนะ
ค่ะ
สีนี้แพงนะอย่างเงี้ยแล้วเอาตัวโปรโมชั่นอ่ะบางส่วน
อืม อืม
มาทำกับจาน
อ๋อเราก็มาปรับเพราะจริงๆกลยุทธ์เหล่านี้เออ
สมมติ ว่าตู้เย็นใช่ไหมสีนี้นะตัดราคามาอย่างนี้นะสีเดียวรุ่นเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จัดเลย เดือนนี้ซีแบรนด์นะซีแบรนด์อย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
อย่างเงี้ยคือจัดโปรโมชั่นไปทุกเดือน
อืม อืมเหมือนกลยุทธ์ต่างๆที่เราอาจจะสั่งสม
เอาตัวส่วนหนึ่งของบริษัท
มาเป็นประสบการณ์ของเราเออ
มาดัดแปลง มากับร้านเราอย่างเงี้ยดัดแปลงมา
อ๋อ
ก็คือว่าเวลาเราจัดโปรโมชั่นเรามองในลักษณะว่า ลูกค้าช่างมาซื้อกับเราช่วงหนึ่งสักระยะหนึ่งเราก็ต้องการคืนกำไรเขาไป
ค่ะ อืม
แต่นี่ในการคืนกำไรเขาไปก็คือ เป็นเรื่องของราคาเรื่องของแถมอะไรพวกนี้นะส่วนหนึ่งแต่นี้
ค่ะ
มันก็มีลักษณะว่าเขาก็จะหยิบยกราคาตรงนั้นไปอ้างอิงอยู่ตลอดเวลา
อืม
ทั้งที่เราก็ขายช่วงเวลาช่วงหนึ่งสั้นๆวันเดียว
สั้นๆ
อ๋อค่ะๆ
อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วก็ต้องรออีเวนต์อื่นต่อไปอะไรเงี้ยเพราะ
กลับมาแล้วมาทำ
อืม
ฉะนั้นถ้า คำว่าโปรโมชั่นเนี่ยร้านอื่นฟังแล้วก็ต้อง
คืออาจจะต้องทำความเข้าใจให้มันเยอะมากกว่านี้ด้วยเออ
ให้มากขึ้นว่า มันมีเงื่อนไขอะไรไหมมี
อะไรถึง
ค่ะ
จำนวนมากมากไหม
ขายถูก จำนวนไหม
อื
มีระยะเวลาที่จะซื้อได้เฉพาะในช่วงเวลานั้นเท่านั้นใช่ไหมอะไรเงี้ยนะ
ม ค่ะอ้อ
ไม่ได้หมายถึงว่าจะขายราคาขนาดนั้นตลอดเพราะว่าเราก็
ตลอดไป
อืม
เอากำไรด้วยไม่ใช่ว่าเราจะไม่เอากำไร
ค่ะ โอ้โฮ
ไม่ใช่ขายอย่างเดียว
ค่ะโอ้โฮ
ขายอย่างเดียวก็ต้องมีแต่ลดลงไปเรื่อยๆในสายตาเขาอ่ะ
ค่ะ
มอง
ร้านทั้งหมดในเชียงใหม่เนี่ยเขาจะดูเราเป็นผู้นำ
อ่า
ที่ว่าเขากดราคาก็คือว่าช่างเนี่ยส่วนหนึ่งก็ไปบอกว่าเราขายราคาเท่านี้ ร้านอื่นอยากจะขายได้ก็คือต้องเฉือนลงมา1 step อะไรทำนองนั้นนะ
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จะรู้แล้วว่า เหมือนแต่แตกต่าง
นี่
ดูเหมือนกันแต่แตกต่าง
อืม